น้ององุ่นอายุได้7 ปีแล้วนะครับกำลังจะเต็มวัยนะครับโตเต็มวัย จุดนี้เป็นจุดชมวิวยีราฟนะครับนักท่องเที่ยวสามารถ ชมวิวยีราฟชมเสือชมสิงโตได้นะครับจุด บริเวณนี้นะครับ
อันนี้สิงโตมาไปถึงนี่เสือนะเสือสิงโตใกล้กัน
เมื่อกี้เป็นเสือ
เสือ ทางโน้นเลยนกแก้ว อ๋ออันนั้นมันอยู่ในกรง ไปดูนกแก้วมาคอ ฝนตกอากาศดีแต่ไม่ค่อยมีลม ไม่มีลมเลย
ฝนตกมันอ้าว
ใช่ อันนี้เคยนั่งรถกอล์ฟไปก็ดีอย่างหนึ่งแต่ไม่มีคนแนะนำ ถ้านั่งรถพวกนี้จะมีคนแนะนำ จะมีโชเฟอร์แนะนำท่องเที่ยว สถานีต่อไป นี่เป็นพวกเกี่ยวกับนก
ต่อมาก็เป็น ลิงกระรอกนะครับ เป็นลิงทางทวีปอเมริกาใต้นะครับ
ลิงตอนนี้ลิง
ลิงกระรอกหรือว่าลิงหางกระรอก
มองไม่เห็น ข้างใน
ขยับไปนิดนึงก็จะเป็นลิงที่เล็กที่สุดในโลกนะครับเขาเรียกว่าลิงคอมมอนมาโมเต
เล็กจนมองไม่เห็นเลย อ๋อนี่ไงเล็ก เล็กนิดเดียว
ตัวน้อยเดียว
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ตัวเล็กมากๆ
ไปเราก็จะเข้าสู่กรงนกใหญ่นะครับ
มันกระรอก
ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเรามีนกใหญ่สายพันธุ์ต่างๆให้ชมมากมายถึง80 สายพันธุ์ครับเฉพาะนกเงือกเนี่ย13 สายพันธุ์เลยนะครับ ก็จะมีนกกกนกกาหัง นกเงือกหัวงอกนกเงือกกลาบช้างนกเงือกหัวแรด นกกระตั้วหางดำ ตั้วหัวหวาน ด้านบนก็จะเป็น นกยูงอินเดียครับ แล้วก็นกยูงไทย แล้วก็เหยี่ยวแดงเหยี่ยวดำ
มันต้องนั้นเหยี่ยว เหยี่ยว โอ้นกอะไรนี่บินกลางมาเลย โอ้